ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ufacafe777 นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Way of the Qilin นะฮะ ทุนหนานะครับ วันนี้บอกเลยว่าหนาจริงๆ 22,000 จัดไป bet 200 นะครับ 200 ไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะทุกคน โอเค number one โอ้โห วันนี้มาเล่นตามกลุ่มนะทุกคน หลังจากเจ็บช้ำน้ำใจกับ <laughs> เกมแล้วมานะทุกคน โอ้ 80 จะมาไหมเนี่ยทุกคน อ่ะ มาละ 140 แล้วไงต่อ ให้มันได้อย่างนี้ดิ วันนี้เรามาตามล่า free spin กันนะทุกคน scatter มาละ2ตัว ไม่มา อู้ โอ้โห โอ้โห อีถุงนี่แม่งก็ เฮ้ย มันบังว่ะอี scatter เนี่ย โอเค bet เยอะจริงๆนะทุกคนก็ ถือว่าเยอะแหละ ถ้าวันนี้แตกนะทุกคนก็ตามไปเล่นได้นะครับ เว็บ Ufa Cafe นะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นโคตรดีนะทุกคน แจกเสื้อ hood ด้วยนะ เยดโด อู้ 1,500 ต้อนรับหน้าหนาวนะครับ เสื้อ hood ต้อนรับหน้าหนาว เกรดพรีเมียมสุดๆ แอดมินก็ได้มาแล้วนะ VIP เลยหนึ่ง ได้เป็นลูกค้า VIP ว่ะ โอเค แถมเข้ากลุ่ม VIP นะทุกคนยังได้รุ้นเครดิตฟรีทุกวันด้วยนะ แอดมินก็ได้มาหลายรอบแล้ว เอามาปั่นบาคาร่า ไอ้บาคาร่าบ้าอะไรล่ะ อุ้ย สล็อตนี่แหละ สุดยอดอะ เยดโด 3,600 กิจกรรมดีๆอย่างไทย ผลฟุตบอลก็มีนะทุกคน โอ้ กิจกรรมเยอะมากๆเลย แจกของรางวัลแบบจุกๆนะ มีทุกอย่างจริงๆนะ บุหรี่ไฟฟ้า สเก็ตบอร์ด หม้อชาบูทองก็มีนะทุกคน โอเค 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 โห ทุนออกมาลงมานิดนึงนะทุกคน เรามีหวังอยู่นะกับ scatter เพราะทุนหนานะทุกคน อู้ ดอกนี้ยังไง อุ้ย 14,000 เฮ้ย scatter ไม่มาก็ได้ ไม่เป็นไร <laughs> สภาพ ดูดิ 15,000 ทุกคน ดอกเมื่อกี้แม่ง ตกใจเลยอะ จัดไป จัดไป โอ้โห 240 เฮ้ย ตัวเดียว ขอเหอะ ขอกูไหว้แล้ว ปึ๊บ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  โอ้ สัตว์ เอ้ย ยังมีหวัง ยังมีหวัง ต่อได้อยู่ โอ้โห อุ้ย ต่อได้อีกทุกคน เอ้ย บีบหัวใจ เอ้ย มาแล้ว ทุกคนมันมาแล้ว สุดยอด 3,100พร้อม free spin นะครับ ไปกันเลย 1 2 3 4 คูณ 2 free spin อีก free spin 7 แล้วก็คูณ 2 คูณ 3 ว่ะ มา ค้างอยู่ที่คูณ 4ต่อไปก็จะเป็นคูณ 7 อุ้ยมันข้ามเลยว่ะ ข้ามขั้นอ่ะ มา 6 free spin ได้ free spin มาอีกหนึ่งนะ โอ้โห เจ๋งแค่คูณ 7 เอาคูณ 10 แล้วทุกคน สนุกแล้วสิ โอ้โห ผักกาด โอ้ย 9,600 ว่ะ คูณ 10 ว่ะ เอาคูณ 13 ดิ เอ้ยโด 9,600 ก็โอเคอะ 60 เข้าแบบ 400 400 ดอกนี้ 6,400 ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ทุกคน 760 เรื่อยๆ มาเรียงๆ อีก 3 ครั้งคูณ 22 แล้วทุกคนแบบ โอ้ มันคูณเยอะอยู่นะ ดูดิ 3,500 สภาพ เอาดี 9,500 โอ้ my god ไม่น่าเชื่อว่ะ คูณ 31 17,500 ดอกนี้ก็โอเคอะ จัดไป โอ้โห วืดว่ะ โอเค ได้มา 40,000 ประมาณเกือบ 40,000 นะทุกคน ก็แค่นี้ละมั้ง สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เนี่ย แตกดีนะทุกคน ช่วงเวลาแตกดีนะครับ รีบๆไปเล่นกันนะทุกคน บ๊ายบาย